ากๆเลยครับ เอาละนะครับ วันนี้นะครับเราในการเก็บตัวที่ผ่านมานะครับ เราก็มีการนะฮะให้น้องๆทำกิจกรรม อย่างเช่นการ live stream นะครับผ่านทาง TikTok นะครับ ซึ่งก็เป็น skill ที่สำคัญมากๆ ในการสร้างตัวตนนะฮะแล้วก็ฝึกทักษะการพูดต่างๆนะครับ ซึ่งน้องๆก็ทำได้ดีมากๆเลยนะครับ ซึ่งเรามีผู้ใหญ่ใจดีเล็งเห็นนะฮะตรงนี้เล็งเห็นความตั้งใจของน้องๆ จึงเกิดเป็นรางวัลพิเศษนะครับที่อยากจะมอบให้กับน้องๆนะครับ ซึ่งนะครับณโอกาสนี้นะครับเราอยากจะเชิญคุณพัฒนพันธ์ครับ ชันตะมงคล คุณตั้นนะครับ Marketing Director Eye Bangkok Hospital โรงพยาบาลตากรุงเทพขึ้นบนเวทีเพื่อมอบรางวัลให้กับน้องๆครับ ซึ่งโรงพยาบาลตากรุงเทพนะครับ ก็ตั้งอยู่ที่ถนนเพชรเกษม เจ็ดสิบ นะครับถือว่าถือว่าเป็นโรงพยาบาลด้านจักษุมาตรฐานสากลนะครับ ทีมแพทย์เนี่ยเชี่ยวชาญมากๆ แล้วก็มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะครับ มีศูนย์นะครับเกี่ยวกับตาครบวงจรเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าเป็นที่ที่มีเทคโนโลยีนะครับล้ำสมัยมากที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยครับ โอเคนะครับ แล้วตอนนี้นะครับเราก็มีรางวัลนะครับที่อยากจะมอบให้กับน้องๆนะครับ ซึ่งรางวัลแรกครับเป็น voucher เพื่อทำเลสิกปรับค่าสายตานะครับ มูลค่ามูลค่า หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ซึ่งรางวัลนี้นะครับ จะมอบให้กับ MCGT ศูนย์เก้า อันอันเมตตาครับ ขอเชิญครับ ก็เชื่อว่าน้องๆทุกคนก็เต็มที่นะครับกับผลงานมากๆนะครับขอแสดงความยินดีด้วยครับ และรางวัลต่อไปครับ voucher เพื่อทำศัลยกรรมตาสองชั้นนะครับ มูลค่า หนึ่งแสน บาท หนึ่งรางวัลนะครับ ผู้ได้รับรางวัลได้แก่ MCGT ศูนย์แปด ปิงปิงครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับและนอกจากนี้นะครับเราก็ยังมี voucher นะครับเพื่อให้กับน้องๆทั้ง ยี่สิบสอง คนเลยนะครับ นั่นก็คือนะฮะ voucher สำหรับ Hyperbaric สาม ครั้งมูลค่า สามหมื่น บาทนะครับ ทั้งหมด ยี่สิบสอง รางวัลนะครับ รวมมูลค่ากว่า หกแสนหกหมื่น บาทนะครับให้กับน้องๆทั้ง ยี่สิบสอง คนเลย แล้วก็มี voucher เพื่อตรวจสุขภาพสายตาครับมูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท รวม ยี่สิบสอง รางวัลเช่นกันนะครับ ซึ่งมูลค่ารวม สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทนะครับเพื่อให้กับ MCGT ของเราทุกคนนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราอยากจะเชิญเฮียไบรท์นะครับขึ้นมารับนะฮะรับแทนน้องๆทั้ง ยี่สิบสอง คน แล้วก็ถ่ายภาพเก็บเป็นที่ระลึกด้วยครับ ขอเชิญเฮียไบรท์ครับ ขอเสียงปรบมือให้กับเฮียไบรท์ของเรานะครับคุณก้องภพอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งมูลค่าทั้งสิ้นนะครับของรางวัลในครั้งนี้นะครับมีมูลค่าสูงถึง เก้าแสนหกหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทนะครับ และตอนนี้นะครับหลังจากนี้นะครับเราก็อยากจะขอเชิญผู้บริหารโรงพยาบาลนะครับขึ้นมาถ่ายภาพ
ถ้าไม่มีเรื่องคำตรงคำถามนะคนนี้เด็ดสุด
กับ เฮียไบรท์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
แจงไอ้แจงเนี่ยคนที่สองชื่อแจง คนที่สองชื่อแจง อ่า เด็ดสุดถ้าไม่มองเรื่องคำถามอะ เอาละว่าแพ้สนุก รู้ไหมเวลาประกวดเนี่ยดนตรีตัวเนี้ย
โอเคครับ
เล่น
และหลังจากนี้นะครับ เราอยากจะขอให้ทุกท่านนะครับ รับชม วี ที อาร์ นะครับของโรงพยาบาล
ลิขสิทธิ์ทั้งนั้นเลย
Bangkok Hospital โรงพยาบาลตากรุงเทพครับ ขอเชิญรับชมครับ
บางทีมันไม่มาวันนี้พรุ่งนี้นะปีหน้ามา